เชื่อไหมครับ ถ้าเราเข้าใจ 9 สิ่งนี้นะ เราจะมีความทุกข์น้อยลง ผมไม่ได้บอกว่าเราจะมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่านะ แต่เราจะมีความทุกข์น้อยลงแน่นอน ข้อแรกนะครับจำไว้ว่าสิ่งที่เรามีเท่ากันทุกคนนั้นก็คือเวลาเราจะใช้มันก็หมด เราจะไม่ใช้มันก็หมดไป 2. คนเราถึงเวลาก็ตายแน่นอนอย่าไปอิจฉาหรือไปสาปแช่งใครเลยครับ ยังไงเขาก็ตายเราก็ตายเหมือนกันแหละ ตายก่อนก็ไปเป็นรุ่นพี่ไปรอรับน้องที่นู่น 3. ถ้าเราไม่พอใจตัวเอง ต่อให้มีมากเท่าไหร่ ก็ไม่มีวันที่จะมีความสุขได้ 4. จำไว้ว่าความไม่มีมันไม่ทุกข์เท่ากับความอยากมีหรอก 5. ครับ เราจะไม่เหนื่อยเลยถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง แต่เราจะโคตรเหนื่อยถ้าเราพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่น 6. อย่าไปบังคับใคร เพราะว่าไม่มีใครบังคับเราได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วเราก็มีทางเดินเป็นของตัวเราเอง 7. รู้ไหมผลกรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการจองเวรจองกรรม เพราะเมื่อถึงเวลากรรมมันจะทำงานของมันเองครับ 8. จริงไหมที่ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ใครปล่อยวางได้ก่อน คนนั้นก็มีความสุขก่อน และ 9 ครับ ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่เป็นแบบของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา ปล่อยวางอดีต เลิกคาดหวังอนาคตทำวันนี้ให้เต็มที่แล้วให้ดีที่สุดก็พอละครับ ลองฟังซ้ำๆทำความเข้าใจ แล้วเอาไปยึดถือปฏิบัติดูนะครับ เราจะทุกข์น้อยลง